คู่สุดท้ายตอน สิบ โมงครับ แอล เอ เลเกอร์ พบกับ ดักลาส เมเวอริก ครับ โดยโจทย์ของคู่นี้คือ เลเกอร์ ต้องชนะ แปด แต้มขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับ ในแง่ของความผูกพันฮะ เพราะว่าลูก้าดอนซิช ซูเปอร์สตาร์ของเลเกอร์ในปัจจุบันนะครับ ก็ต้องเจอกับทีมเก่าอย่าง ดักลาส เมเวอริก แล้วนะครับ แต่ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ ที่ลูก้าเองก็ถูกยืนยันว่าวันนี้จะไม่ได้ลงสนามแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ลงมาหลายเกมแล้ว เนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา hamstring นะฮะ นั่นก็น่าจะต้องใช้เวลาพัก สักพักใหญ่ๆเลยนะครับทำให้วันนี้เราจะไม่ได้เห็นเขาลงดวลกับทีมเก่านะครับก็เลเกอร์เองครับตอนนี้กำลังพยายามรักษาอันดับห้าของสายตะวันตกครับเพื่อเลี่ยงการเสียพื้นที่ play-in ครับก็แม้จะขาดลูก้าครับแต่พวกเขาก็ยังมีเลบรอนเจมส์อยู่นะครับแล้วก็ ทางด้านของมาร์คดักลาสเองตอนนี้อยู่ในช่วงวิกฤตนะครับแพ้มา หลายนัดติดต่อกันแล้วนะฮะก็ล่าสุดเนี่ยเป็นการแพ้ให้กับฟีนิกซ์ซันมาด้วยนะครับแล้วก็กำลังปรับจูนทีมใหม่ฮะ rookie ตัวตึงอย่างคูเปอร์แฟลกครับผมซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถลงได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีอาการเจ็บหลังมาหลายเกมแล้วแต่ว่าต้องลงเพราะว่าถูกเข็นลงนะครับแล้วก็เล่นไม่ดีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนี่น่าจะเป็นจุดสำคัญเลยนะครับก็วันนี้ครับเราจะได้เห็นการดวลกันของเลบรอนเจมส์กับพีเจวอชิงตันนะครับลุงเจมส์ในวัย สี่สิบเอ็ด ปีเองยังคงต้องแบกภาระสร้างสรรค์เกมนะครับเมื่อไม่มีลูก้าเขาก็น่าจะเน้นการเข้าทำวงในครับแล้วก็หาจังหวะสวนกลับซึ่งพีเจวอชิงตันนั้นนะครับจะเป็นด่านหน้าในการหยุดความเก่าครั้งนี้จะทำได้หรือไม่ครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับผม แล้วก็ ข้อมูลที่น่าสนใจคู่นี้นะฮะต้องบอกว่าดักลาสเมเวอริกนะครับเป็นทีมที่เล่นด้วยความเร็วครับเป็นอันดับสามของลีกครับแต่ว่าประสิทธิภาพเกมบุกเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เรื่องเลยนะครับคือเล่นเร็วอย่างเร็วเล่นเร็วอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าชูตเนี่ยไม่ค่อยลงนะเพราะว่ายิงกันไม่แม่นนะรวมถึงเลเกอร์เองนะครับผมมีความเด็ดขาดมากกว่านะครับพวกเขาสามารถทำแต้ม field goal เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดหก แต้มเลยนะครับขณะที่ดักลาสเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับผม คู่นี้เองแผนการเล่นนะครับเลเกอร์เองของเจเจริดดิกนะฮะน่าจะใช้แผน High Post Action นะฮะผ่านเลบอนมากขึ้นเพื่อลดภาระการถือบอลที่เส้นสามแต้มนะฮะแล้วก็ ใช้การตัดตัวนะของเจค ลาเลเวียนะครับแล้วก็มาคัสสมาร์ทครับส่วนดักลาสเมริตเองเมื่อไม่มีทางด้านของคาริเออร์วิงที่เจ็บไปนะฮะเราก็น่าจะฝากบอลไว้กับทางด้านของดาวรุ่งอย่างแฟลกแล้วนะครับผม เป็นตัวเข้าทำแต้มนะครับแผนก็ไม่มีอะไรมากครับเนื่องจากว่าตัวของดักลาสเนี่ยมันค่อนข้างมีให้เลือกใช้จำกัดนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมองว่าเป็นโอกาสทองครับของเลเกอร์ที่จะสามารถกลับมาชนะได้ในเกมนัดนี้หลังจากที่ผ่านงานหนักมาสองเกมนะครับในเกมที่แพ้ให้กับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์แชมป์เก่านะรวมถึงล่าสุดก็แพ้กับซานอันโตนิโอสเปอร์ที่มีวาเบเบียมามานะครับวันนี้ก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยจะเจองานเบาที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็ผมก็ไปไล่ดูโปรแกรมของเลเกอร์ที่เจอกับทีมที่เรียกได้ว่า underdog ต่ำกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับก็สามารถเอาชนะได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะออกไปทางสกอร์ที่มันค่อนข้างขาดลอยด้วยนะครับวันนี้ก็จะเล่นต่อหน้าแฟนๆในบ้านครับก็เชื่อว่าไม่น่าจะทำให้แฟนๆผิดหวังนะฮะดักลาสดูแล้วไม่มีอะไรมาสู้เลยนะก็ถ้าคูเปอร์แฟกเล่นไม่ออกเนี่ยนะครับผมก็จบแล้วครับสำหรับดักลาสวันนี้ก็ขอให้มองไปที่ แอล เอ Lakers ได้เลยครับ